ใกล้ตัวมาก มือที่สามหนิงกับจิน เคยร่วมเฟรมกับเป็กและธัญญา จากกรณีที่บทสัมภาษณ์เปิดใจในช่วงหนึ่งของหนิงปณิตาในรายการคุยแซ่บโชว์ที่ออกมายอมรับว่าครอบครัวกำลังมีปัญหา โดยบอกว่าเหนื่อยกับความพยายามที่จะคุยเคลียร์กับสามีจินจริน เพราะเคยคุยกันสองคนก็จะจบแบบเดิมๆ จนพี่เป๊กสัณณ์ชัยเรียกไปคุย พร้อมเตือนมือที่สามที่ทำเจ็บปวดแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลต่อมาในโลกโซเชียลมีการเปิดวาร์ปสาวคนดังกล่าวมากมาย พบว่าเธอเป็นเพื่อนกับดาราท่านหนึ่ง แถมล่าสุดมีการเผยภาพที่ปรากฏว่าเป็นสาวคนดังกล่าวเคยร่วมเฟรมกับเป๊กสัณณ์ชัยและธัญญาด้วย ซึ่งทำเอาหลายคนตกใจและแสดงความคิดเห็นมากมาย ที่แท้เป็นคนใกล้ตัว เป๊กธัญญาก็รู้จักทั้งสองฝ่าย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ